สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz โฉม W202 ปี 1995 ครับ เจ้าของไม่ได้ระบุว่าเป็น C เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น C220 เหมือนป้ายที่ติดไว้ท้ายรถ ก็จะเป็นรุ่นที่น่าใช้ที่สุดของตัวนี้ครับ เพราะถ้าเป็น C220 เครื่องจะเป็น 2,200 cc ครับ ถามว่ากินน้ำมันกว่า C180 หรือ C200 หรือเปล่า อันนี้ก็แทบจะไม่เท่าไหร่ครับ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมผู้ขับขี่นะครับ แต่จะได้กำลังที่แรงขึ้น ไม่ต้องแบกบอดี้มากนัก การออกตัวการแซงรถก็จะดีกว่าครับ เครื่องหัวฉีด M ตอง 1 เกียร์อัตโนมัติ รถพร้อมใช้ กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า แอร์เย็น เครื่องเกียร์ดี ใช้น้ำมันล้วน ภาษีปี 68 เล่มเอกสารทะเบียนครบ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คันนี้อยู่พระราม 2 กรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ก็ลองแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ